เปิดโปรแกรมตบสาวไทยรายการต่อไปมีรายการอะไรบ้าง FIVB ชื่นชมการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่ประเทศไทยซึ่งแม้จะเป็นแมตช์ที่เจ้าภาพไม่ได้ลงแข่งแต่คนดูก็เต็มสนาม ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก่อนจะไปพบกับผลงานของทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยขอแนะนำครับน้ำตาเทียมไฮยาเทียมีตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตผลิตด้วยเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมันที่ได้รับมาตรฐานสากลครับ
มองเป้าหมายให้ชัด เลือกไฮยาเทีย น้ำตาเทียมคุณภาพของคนไทย
มีตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนต
ช่วยบรรเทาอาการแสบตา
และตาล้าชั่วคราว รวมถึงอาการตาแห้ง
จบลงไปแล้วครับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับ ก็สรุปนะครับหลังจากผ่านสามสนามไปทีมสาวไทยครับลงสนามทั้งสิ้น สิบสอง นัด ชนะ สอง แพ้ สิบ เก็บได้ แปด คะแนนจบอยู่อันดับที่ สิบสี่ จาก สิบหก ทีมนะครับก็ผลงานปีนี้ต่างจากปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยสาวไทยจบอันดับ แปด แล้วก็เข้าไปถึงรอบไฟนอลได้สำเร็จนะครับได้เล่นในรอบไฟนอลด้วยนะครับ หลังจากจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกครับทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยมีรายการแข่งขันรายการต่อไปครับก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีกครับ ครั้งที่สามในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ซึ่งรายการนี้ชื่อเดิมก็คือวอลเลย์บอลอาเซียนกลางปีนะครับ ทีมหญิงจะแข่งวันที่ สี่ถึงหก สิงหาคมที่เวียดนามก่อนนะครับแล้วก็จะมาจัดที่ประเทศไทยในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม ซึ่งเดี๋ยวต้องดูครับรายการนี้เราใช้ผู้เล่นชุดไหนไปแข่งขันนะครับ จากนั้นครับเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครับระหว่างที่ สองถึงสิบ กันยายนนี้ที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ ต่อมาครับเป็นโปรแกรมสุดสำคัญนะครับก็คือรายการวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ ก็กลุ่มของเรานะครับแข่งกันที่ประเทศโปแลนด์นะครับสาวไทยอยู่ในกลุ่ม สี่ ร่วมกับสหรัฐอเมริกาอิตาลีโปแลนด์โคลอมเบียเยอรมนีเกาหลีใต้และสโลวีเนียนะครับก็มีทีมเข้าร่วมแข่งขัน ยี่สิบสี่ ทีมนะครับ ก็ แบ่งการแข่งขันออกเป็น สาม กลุ่มกลุ่มละ แปด ทีม ก็แต่ละกลุ่มเนี่ยแข่งแบบพบกันหมดครับ อันดับหนึ่งและอันดับสองที่มีผลงานดีที่สุด ผ่านเข้าไปเล่นโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายที่ประเทศฝรั่งเศสทันทีเลยนะครับก็ เราอยู่ในกลุ่มนี้นะครับแปดทีมเนี่ยถ้าในกลุ่มที่ผมกล่าวมาเนี่ยเราติดหนึ่งในสองได้ก็ได้ไปเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่ายากนะครับสำหรับ การคัดเลือกใน ครั้งแรกครั้งนี้นะครับอาจจะต้องไป นับจากการจัดอันดับเอานะครับของทีมชาติไทย ปิดท้ายครับด้วยรายการสำคัญนะครับอีกรายการก็คือเอเชียนเกมครับสองพันยี่สิบสองนะครับ คือเดิมทีเนี่ยจะจัดปี สองพันยี่สิบสอง ครับแต่เลื่อนมา ก็จะแข่งระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กันยายนถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ประเทศจีนนะครับนี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายการครับที่ทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยเตรียมจะต้องลงแข่งขันนะครับในรายการเอเชียนเกมครับ ท้ายนี้ครับผมมีเสียงสัมภาษณ์ของนายกสมาคมครับสมพรใช้บางอย่างนะครับที่พูดถึงการเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกที่ประเทศไทยนะครับและทางวอลเลย์บอลเวิลด์และก็ FIVB ให้การชื่นชมครับ
ก็สำหรับ วี แอล ในภาพรวมเนี่ยครับปีนี้เราก็ถือว่าถ้าพูดถึงผลการแข่งขันนะครับเราก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จตามที่ทุกคนคาดหวังนะครับเพราะว่าซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนว่าปีนี้ทุกทีมพัฒนาขึ้นความจริงทีมเราก็พัฒนาไปได้ระดับหนึ่งนะครับแต่เมื่อเทียบกับทีมอื่นแล้วเนี่ยเขาพัฒนาก้าวหน้าไปค่อนข้างจะมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคงต้องกลับมาปรับปรุงทีมของเรานะครับสำหรับเพื่อให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเพราะเรายังมีแมตช์การแข่งขันข้างหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์เอเชียนะครับหรือแม้กระทั่งการแข่งขันในระดับอาเซียนก็ C ซี วี ลีกนะครับหรืออาเซียนกรังปรีแล้วก็ยังมีการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกอีกซึ่งก็เป็นเป้าหมายสำคัญของเรานะครับก็คงจะได้นำมาพัฒนาทีมให้มีศักยภาพที่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ทุกคนก็ได้พยายามเต็มที่แล้วนะครับพยายามอย่างเต็มที่แล้วไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกสอนหรือนักกีฬาทุกคนนะครับก็คิดว่าทุกคนก็ทำเต็มที่ตามศักยภาพที่มีอยู่ที่มีอยู่อย่างเต็มที่แล้วในเมื่อเรา ได้ได้ระดับนี้เราก็คงต้องยอมรับนะครับก็สำหรับเพื่อจะได้มาปรับปรุงกันต่อไปแต่สิ่งที่เรายังคงได้รับการชื่นชมอยู่ก็คือการแสดงออกของนักกีฬาเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีจิตใจที่ พร้อมที่จะต่อสู้มีอารมณ์การเล่นที่สนุกสนานมีการยิ้มแย้มแจ่มใสมีสัมมาคารวะมีวัฒนธรรมของไทยเราซึ่งแสดงออกให้โลกประจักษ์เนี่ยตรงนี้เราก็ยังสามารถรักษาความอาการยอมรับของสังคมโลกอยู่แต่ปีนี้ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่นะครับที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ แล้วก็คิดว่าแฟนกีฬาวอลเลย์บอลทั่วโลกนะครับให้การยอมรับก็คือในเรื่องของผู้ชมการแข่งขันเรานะครับผู้ชมการแข่งขันเราเนี่ย ทางสหพันธ์โลกเขาชื่นชมเลยว่าเป็น ประเทศที่มีวัฒนธรรมการดูกีฬาวอลเลย์บอลที่ที่ดีดีที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับเชียร์ทุกทีมเข้ามาชมทุกทีมมาดูกีฬาวอลเลย์บอลจริงๆแล้วก็เชียร์ทุกทีมทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับให้การต้อนรับยิ้มแย้มแจ่มใสกับนักกีฬา รวมตลอดทั้งในระหว่างการเชียร์กีฬาเขาก็บอกว่าเป็นวัฒนธรรมที่ที่ที่ยอดเยี่ยมมากก็คือช่วงของการแข่งขันเนี่ยรู้ว่าจังหวะไหนควรจะทำอะไร ช่วงของการเสิร์ฟทุกคนจะเงียบ และก็ไม่มีการโห่มีแต่การเฮเฮอย่างสนุกสนานนี่คือสิ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เสริมพลังของซอฟต์พาวเวอร์ทีมหญิงเราที่ได้สร้างให้โลกได้ประจักษ์นะครับก็เป็นมิติที่ดีและก็เป็นที่เรื่องที่ ทุกคนยอมรับก็ต้องขอบคุณแฟนกีฬาวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับที่ได้ติดตามให้กำลังใจนักกีฬาของเราในขณะเดียวกันก็ได้แสดงถึงวัฒนธรรมเชียร์กีฬาที่โลกต้องยอมรับว่านี่คือคนไทยที่ รักกีฬาวอลเลย์บอลเข้าใจกีฬาวอลเลย์บอลและมีความเป็นนักกีฬามีความเป็นกีฬาดูกีฬาเป็นที่แท้จริง โอเคนะ
ครับขอบคุณครับ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ